อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระพิมพ์ใหญ่ของกรุวัดบางลายใต้จังหวัดพิจิตรมาให้ชมกันนะครับ มีอยู่ 5 พิมพ์ก็จะมีพระนาคปก หลวงพ่อเงินแป๊ะยิ้ม พระเชียงแสน พระอู่ทอง และพระสุโขทัย พระชุดนี้เขาเปิดกรุมาเมื่อปี 59 นะครับ ตอนที่เขาบูรณะโบสถ์วัดบางลายใต้ใหม่ อายุพระนี่ก็คือไม่ทราบนะครับว่ากี่ปี แต่ว่าฝังอยู่ใต้โบสถ์เป็นระยะเวลานานอยู่หลายสิบปีนะครับ ก็เหมือนว่าพระนะมีการสวด มีการปลุกเสก มีการสวดยัดอยู่ทุกๆ ปีอยู่แล้วนะ เพราะว่าในแต่ละปีเขาก็มีพิธีกรรมต่างๆ ว่าจะเป็นการสวดปฏิโมกข์ การปลุกเสกพระที่ฝังอยู่ใต้โบสถ์ก็มีการปลุกเสกไปในตัว พุทธคุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง เพราะว่าพระที่ถูกบรรจุอยู่ใต้โบสถ์เป็นระยะเวลานานจะมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ จะซึมซับพุทธคุณพุทธมนต์ เพราะว่าโบสถ์เราก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ประสบการณ์ก็จะมีกันหลากหลายนะครับที่คนเขาเช่าบูชาไปไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านการงาน การเงิน โชคลาภก็จะมีกันหลากหลาย ที่ลูกค้าเขาเช่าไปแล้วเขาเจอประสบการณ์ก็จะไม่เหมือนกัน พระปัจจุบันเนี่ยมีการจัดสร้างเยอะมากนะครับปลุกเสกครั้งเดียวเรายังเช่าบูชากันเลยนะครับ เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ600 บาท ถ้าบูชาแค่องค์เดียวนะบูชาองค์ละ600 บาท มีการจัดโปรก็คือบูชา3องค์แถมให้1องค์คิด 1,800 บาท ถ้าบูชา5องค์แถมให้3องค์คิด 3,000 บาท 3แถม1 5แถม3 อันนี้เป็นพระที่สำหรับตั้งบูชานะ จะเอามาขึ้นคอไม่ได้เพราะว่าองค์จะใหญ่กว่าปกติประมาณ2นิ้วนะครับ 2-3 นิ้ว ความสูงสำหรับตั้งบูชานะครับขึ้นคอไม่ได้ เนื้อจะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อทองผสมนะครับ เพราะว่าลองล้างเอามาชมเมื่อนานมาแล้ว ตอนช่วงที่ไปเช่ามาใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อออกทองเหลืองทองแดงนะผสมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างแต่ละองค์กัน อันนี้จะเป็นพระนาคปก จะได้พระสภาพเดิมๆจากกรุแบบนี้นะ มีคราบกรุแบบนี้ บูชาองค์ละ600 บาท อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง เขาฝังไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะมีดินติดอยู่ เพราะว่าองค์พระในสัมผัสกับดินโดยตรง องค์จะใหญ่นะขึ้นคอไม่ได้นะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินแป๊ะยิ้ม องค์ละ600 บาทเหมือนกัน ราคาเดียวกันหมดนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง องค์นี้จะเป็นพระเชียงแสน ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน พระเชียงแสน นี่เป็นพระอู่ทอง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน อันนี้เป็นพระสุโขทัย ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน พระสุโขทัยก็จะผอมๆนิดนึง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ